สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนักสร้างรายได้หัวใจเกินร้อยนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาคลิปนี้จะมาสรุป 8 สำนักดังให้ฟังกันนะคะว่ามีเลขไหนที่กำลังมาแรงมีเลขไหนที่น่าลุ้นมีเลขไหนที่น่าลงทุนนะคะคนที่ไม่มีเวลาตามดูคลิปต่างๆไม่เป็นไรคลิปเราสรุปมาให้แล้วนะคะนั่งดูคลิปเดียวได้ไปเลย 8 สำนักดังนะคะจะได้เอาเลขไปเก็งไปลุ้นไปเป็นข้อมูลในการลงทุนของเราการลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นโปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังนะแต่ว่าก็อวยพรให้ได้ให้โดนทุกท่านนะคะไม่เป็นการเสียเวลามาดูเลยว่ามีสำนักไหนมั่งนะคะ คลิปนี้ความแม่นไม่น้อยหน้าจากผลงานที่ผ่านมานะคะเราเริ่มต้นที่คนแรกเซียนอัสนีนะคะเซียนอัสนีงวดที่แล้วผลงานเข้าตาเป๊ะปังเป๊ะเวอร์ต้องบอกว่าเป๊ะเวอร์เวอร์นะคะ จับคู่มาให้83กับ42เข้า จังๆทั้ง2ตัวนะคะ83เลขบน42เลขล่างนะ ชุด ของ เซียนอัสนีเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนนะคะก็คือเป็นหวยซอง 90,000 กับของเซียนอัสนีนะคะตัวเลขไม่เยอะน่าลงทุนนะของเซียนอัสนีตอนนี้ที่ได้มามีเลขคำนวณนะคะหวยซองยังไม่ออกเดี๋ยวใกล้ๆวันจะออกเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นตามลุ้นหวยซองนะคะอย่าพลาดนะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังอ่ะวันนี้เอาเลขคำนวณไปก่อนนะคะเลขคำนวณวิ่งบนฟัน1ไปเลย3ตัวฟันที่281นะคะเลขบนให้มา4หางนะ61 71 81 91เนี่ยเน้นไปที่เลข1ล่างวิ่งฟัน2นะคะมีเลขล่างมี4หางเหมือนกันนะมี24 25 27แล้วก็29นะคะ เลข3ตัวหมุน2ครั้งงวดที่แล้วที่เป็นเลขคำนวณ เลข3ตัวเนี่ย เข้า284นะคะ284 284เนี่ยที่เข้ามันเป็นเลขท้าย3ตัวถ้าจะไม่ผิดเป็นเลขท้าย3ตัวนะคะเป็นออกตัวหลังอ่ะ284เนี่ยคือตรงๆเป๊ะๆนะงวดนี้ให้มา3ตัวหมุน2ครั้ง อันนี้น่าจะเป็นลุ้นหน้าลุ้นหลังก็ได้นะคะเพราะไม่ได้แจ้งว่าเป็นเลขอะไรนะคะมี670 680 690 770 780 790เน้นไปที่ลงท้ายที่เลข0นะคะอันนี้สำหรับเซียนอัสนีนะ เก็บไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจการลงทุนของเรานะคะคนถัดไปคนนี้ก็เข้าแบบเป๊ะๆเหมือนกัน2ตัวบนนะคะให้83นะ คราวที่แล้วคุณแม่ใจบุญนะคะให้บนล่าง83ก็ออก83นะคะ งวดนี้งวดที่1กันยายน ให้วิ่งมาวิ่ง1 2 3นี่ไม่ใช่การนับเลขแต่อย่างใดนะคะแต่เป็นวิ่ง1วิ่ง2วิ่ง3นะบนล่างซื้อควบกันไปเลยมี38 49 50 72 61นะเลขหายที่ต้องมา047 057นะคะ3ตัวฟันธงมาเลย472นะคะ มีลุ้นเหมือนกันของคุณแม่ใจบุญนะคะ สำหรับท่านถัดไปที่พูดเร็วเนี่ยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คนหนองคายคนนี้ก็ ต้องบอกว่า ต้องลุ้นน่ะน่าลุ้นน่ะงวดถัดไปเพราะว่างวดที่แล้วนี่ผลงานเข้าตากรรมการเด่นบน82ก็8 8เข้ามาเลขบนให้83เข้า83นะคะงวดนี้เป็นยังไงบ้างงวดนี้เด่นบน4นะตัวเดียวเลยจะ เลข2ตัวให้มา47 49 41 45เน้นไปที่49นะคะ เลขล่างเด่นที่7นะคะ มีให้มา79 70 71 73นะคะกันเบิ้ลไว้หน่อยว่างั้น กันพลาดกันเบิ้ลเผื่อออกเบิ้ลมี77กับ44มั่นใจเล่นวิ่ง 1,000,000%วัสันเถาะนี้ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่บอกว่า 1,000,000%มิตรรักแฟนเพลงของเรา ต้องพิจารณาแล้วล่ะนะคะเลขวิ่งมั่นใจ 1,000,000%ว่าสั้น ถัดไปปูโต้งอำเภอเพนนะคะงวดที่แล้วให้3ตัวมา385มันออก583มันออกตัวกลับกันนะคะงวดนี้มีลุ้น เด่นวิ่ง567นะคะ 100% ว่าสั้น ปูบอกว่า 100% เลขวิ่ง567นะคะบนล่างซื้อควบกันไปเลย72 85 98 73 82 95กันไว้หน่อยกันไว้หน่อย74กับ53นะคะ3ตัวให้มามี786 480 953นะคะ668 789 578 895เน้นไปที่480 668 578ปูให้เบอร์โทรมาด้วยนะคะเผื่อว่าเป็นสายบุญใครได้ใครโดนกับปูนะคะเป็นสะพานบุญให้นะคะก็ให้เบอร์โทรนะคะเผื่อ มีการบูรณะอะไรต่างๆที่วัดนะคะใครได้ใครโดนงวดวันที่1กันยายนอย่าลืมปู่โต้งนะคะอำเภอเพนนะคะ เซียนด้านถัดไปเซียนสนามบินเซียนสนามบินงวดที่แล้วบนให้38ออก83นะคะ วิ่งล่าง2ออก42เนาะเลขวิ่งเข้า งวดนี้เซียนสนามบินให้มาเด่น012นะคะประกบด้วย678วิ่งบน87นะคะเลขบนให้มามี18 07 28 27นะคะเน้นไปที่18กับ07นะ3ตัวให้618 607 27 นะคะ เลขล่างวิ่งที่ 3 กับ 2 นะคะ ล่างมี 37 26 32 74 เลขไม่มาด้วยกันมี 5 6 8 0 รวมกันเราตายแยกกันเราอยู่นะเลขพวกนี้ 5 6 8 0 อย่าเอามาผสมกันโดยเด็ดขาดเซียนสนามบินว่าอย่างนั้นนะคะท่านถัดไปเซียนญี่ปุ่นนี่เรามีเซียนอเมริกามีเซียนญี่ปุ่น จะมีเซียนลาวเซียนพม่าเซียนเนี่ยเราต้องตามลุ้นตอนนี้เซียนญี่ปุ่นงวดที่แล้วให้24นะคะวิ่ง24เข้ามันออก42เนาะเดี๋ยวงวดนี้มาดูนะคะวิ่งบนล่างวิ่ง2เม็ดเดียวนี่ ขนาดไหนมั่นใจมากวิ่ง2เม็ดเดียวนะคะเลขให้มามี2ตัวมี41 96 92นะคะ62 62เนี่ยเน้นด้วยนะ73 72 53 63 91นะคะครบชุดเลขครบชุดมี1มี2มี4มี6มี9นะคะอันนี้ไปผสมกันเองหลักร้อยมี2 4 7 9นะคะสำหรับเซียนญี่ปุ่นก็มีหลายตัวน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ปูภาวนา งวดที่แล้วสุยนี่ต้องบอกว่าสุยนะคะสุยไปนิดนึงออกป้องขาดว่าสั้นปูว่าออกป้องขาดเนาะ งวดนี้ลุ้นใหม่นะคะวิ่งบน72นะ472นะคะเน้นเลข3ตัวนะคะแล้วก็473บน72 73นะคะล่าง92 93 95 72เลขดังอะไม่รู้อั้นแล้วหรือยังนะคะ เผื่อว่างวดนี้อาจจะเข้าก็ได้อาจจะมาก็ได้นะอันนี้คือของปู่ภาวนานะคะ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ ที่เด็ดอยู่ที่นี่นี่ต้องบอกว่าป้าด อาจารย์กฤษฟันธงนะคะ เพิ่งเข้ามาในสารระบบของเราเพิ่งเข้ามาในสารระบบแต่การันตีตัวเองว่า48งวดยังบ่พลาดเด้ยังบ่พลาด48งวดงวดนี้49เรามาดูว่า49เป็นยังไงนะคะให้มามีอะไรมั่งเด่น6กับ7นะคะเลข2ตัวตัดออกมาแล้วมี9หางนะมี6 6 8 6 7 6 8 7 7 7 7 9 7 4 9 6แล้วก็46นะคะเน้นที่6 6 8 6 7 6 9 6 4 6เน้น6ว่างั้นเถอะนะคะเด่นก็เน้นเลข6เลข3ตัวให้มาตัวเดียวเลยให้มาชุดเดียวนะคะ7 5 6นะคะเราเลขไม่เยอะนะอาจารย์กฤษฟันธงนี่มีความเหมือนจะมั่นใจ ก็ไม่มั่นใจได้ยังไงล่ะ เลข สถิติเขา48งวดบ่พลาดบ่พลาดนะเรามาลุ้นงวดที่49นะคะว่าจะยังคงรักษาสถิตินี้ไว้ได้หรือเปล่านะคะอันนี้เพิ่งเข้ามาในสารระบบนะเราก็เลยไม่มีงวดที่ผ่านมา เอามาการันตีนะคะแต่ว่าเจ้าตัวการันตีเองว่า48งวดบ่พลาดนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนทั้งหลายนักสร้างรายได้หัวใจเกินร้อยก็พิจารณาเป็นข้อมูลเอาเองนะคะ อย่างที่บอกการลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงนะแต่ว่าพวกเราก็หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วเนาะสายลุ้นอย่างพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ได้ขอให้โดนชาตินี้สักครั้งจะไม่ลืมพระคุณรางวัลที่1นะคะขอให้ได้ขอให้โดนทุกท่านเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะไปสำรวจเลขดังเลขเด็ดมาให้ทุกท่านสรุปให้ทุกท่านสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะกดติดตามกันไว้เลยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ